เพราะคนที่อยู่ในชนเมืองหรือการศึกษาสูงเนี่ย จะมีเหตุมีผลมากกว่าอันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า คะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงมีคะแนนเสียงเท่าเทียมกันทั้งหมด ครับผมสวัสดีครับ นิสิตนักศึกษาทุกท่านวันนี้เรามาพบกันกับ พฤติกรรมการเลือกตั้ง พฤติกรรมการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะเป็นการบ่งบอกถึง การไปลงคะแนนเสียงของแต่ละ บุคคลนะครับพูดถึงเรื่องของเพศสภาพ ชาติกำเนิด อายุ นะครับการศึกษาอาชีพชาติพันธุ์ หรือวัฒนธรรม ที่มีผลกระทบต่อคะแนนเสียงหรือมีผลกระทบต่อ การเลือกตั้ง รวมไปถึงเมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จนะครับกระทบถึงนะครับผมพูดถึงผลกระทบนะฮะ กระทบถึงการพัฒนาประเทศนี่ล่ะครับผม ทำไมถึง ต้องมาศึกษา พฤติกรรมการเลือกตั้ง เพราะพฤติกรรมการเลือกตั้งนี่ครับก่อให้เกิดครับผมการพัฒนาในการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้น การเลือกตั้งเนี่ย พฤติกรรมการลงคะแนนเสียงต่างๆเนี่ย มีความเกี่ยวข้องไหมกับทางด้านเศรษฐกิจ มีความเกี่ยวข้องไหมกับด้านการศึกษา มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไหมกับเกี่ยวกับการเมือง ฉะนั้นวันนี้เราจะมาศึกษา พฤติกรรมการเลือกตั้ง ที่เขาให้มีความสนใจครับผมนักวิชาการให้ความสนใจคือนักสังคมวิทยาและนักรัฐศาสตร์ กลุ่มพฤติกรรมนิยม อ่าคำว่าพฤติกรรมนิยมหมายความว่าพฤติกรรมที่เราแสดงออก พฤติกรรมที่เราให้ความสนใจพฤติกรรมที่ ทุกๆคนในประเทศชาติเนี่ย นะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับตัวบุคคลสมาชิก ของพรรค และ ต่อระบบการพัฒนา การเลือกตั้ง ที่เป็นระบบประชาธิปไตยของประเทศไทยของเรานี่แหละครับมาพิจารณากันครับว่า อะไรเป็นตัวแปรสำคัญ หรือ นะครับต่อการลงคะแนนเสียงให้กับ พรรคการเมือง ตัวนักการเมืองนะครับอ่ะวันนี้เรามาพูดถึงว่าการศึกษาพฤติกรรมการเลือกตั้งในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับ แนวทางของกลุ่มนักรัฐศาสตร์ที่เขาทำการศึกษาว่าปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆหนึ่งครับ ปัจจัยด้านภูมิหลังอ่าด้านภูมิหลังทางด้านเศรษฐกิจ สอง ปัจจัยด้านการรับข้อมูลข่าวสาร สาม ปัจจัยด้านอิทธิพลและการโน้มน้าวชักจูงโดยวิธีการต่างๆ สี่ครับ ปัจจัยในแง่ของกฎหมายและกรอบกติกาของสถาบันการเมือง สิ่งเหล่านี้แหละครับเราจะนำมาศึกษาวิจัยนะครับค้นคว้าถึงพฤติกรรมการเลือกตั้งของประเทศไทย พฤติกรรมการเลือกตั้งของคนไทยในปัจจุบันนะครับ หลังจากมีการศึกษาอย่างที่ผมได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังก็ดีด้านของเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าระบบการศึกษาฐานรายได้เศรษฐกิจ คนที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองในเขตชนบทผลจากการศึกษาแล้วครับ บอกว่าคนที่มีการศึกษาสูงนะฮะกลุ่มนักวิจัยกลุ่มหนึ่งบอกว่าคนที่มีการศึกษาสูงครับ ต้องสูงขนาดไหนครับ เรียนไปเรียนตึกชั้นแปดชั้นเก้าอย่างเงี้ยฮะการศึกษาสูง เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัดครับ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก นี่แหละครับที่เรียกว่าการศึกษาสูง อันนั้นก็ต้องมาวัดกัน แล้วการศึกษาต่ำชนบทกับคนเมืองกับคนชนบท คะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงมีคะแนนเสียงเท่ากัน แต่ครับนักวิชาการกลุ่มหนึ่งบอกว่า คนที่มีการศึกษาสูงเนี่ยคะแนนของเขานี่มีคุณภาพมากกว่า จริงหรือไม่อย่างไร แต่นักวิชาการกลุ่มหนึ่งบอกว่าคนที่มีการศึกษาสูงคนกลุ่มเมือง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง น้อยกว่าคนชนบทหรือมีการศึกษาต่ำเพราะคนที่อยู่ในชนเมืองหรือการศึกษาสูงนี่จะมีเหตุมีผลมากกว่า อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า คะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงมีคะแนนเสียงเท่าเทียมกันทั้งหมด เพราะผลสุดท้ายแล้วยังไงก็ทุกคนมีแค่หนึ่งคะแนนเสียงในการเลือกตั้งแต่ละครั้ง บางกลุ่มครับชาติพันธุ์บางกลุ่มก็ด้อยค่าครับด้อยค่าคะแนนเสียงของคนที่อยู่ในชนบทว่าการที่คนชนบทน่ะออกไปเลือกตั้งเพราะครับการได้รับสินบน ได้รับการว่าจ้าง ซื้อโดยเงินคนเมืองเงินซื้อไม่ได้ จริงหรือไม่ อืมน่าคิดนะครับน่าคิดเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ว่า ตกลงแล้วเนี่ยครับพฤติกรรมการเลือกตั้งของแต่ละคนเนี่ย คำนึงถึงอะไร ในการลงคะแนนเสียง เพื่อเอื้อต่อการพัฒนาระบบของประชาธิปไตย การเมืองที่เป็นประชาธิปไตยการเมืองที่มีการตัดสินใจที่มีการจดปากกาลงคะแนนให้แก่ผู้ที่สมัครหรือผู้ว่าที่ผู้สมัครว่าที่ที่จะไปทำหน้าที่เป็นสสสวทำหน้าที่ที่จะเป็นนายกหน้าที่ที่เป็นนายกอบตอบจเทศบาลอย่างนี้ต้องมาดูครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านี้ก็มีอิทธิพล ต่อการลงคะแนนเสียงเป็นการต่อการโน้มน้าวจิตใจ เอาละครับมาวิเคราะห์กันครับ วิเคราะห์พฤติกรรมการเลือกตั้งที่เป็นตัวแปรสำคัญเลยครับ ฟังดีๆนะฮะ กลุ่มแรกคือ กลุ่มที่มองเชิงตัวแปรสำคัญของสังคม เศรษฐกิจ นะครับหรือบางกลุ่ม มองในเชิงจิตวิทยาบางกลุ่มมองในเชิงของรัฐศาสตร์ มองในเชิงของ จิตสำนึกพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมได้มีการบ่งบอกชัดเจนหรือไม่ว่าตัวแปรเหล่านี้มีผลต่อการลงคะแนนเสียงของ ผู้ที่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนเสียงกลุ่มแรกครับกลุ่มที่มองเชิงตัวแปร สังคมทางด้านเศรษฐกิจ หรือกลุ่มที่มองเรื่องของตัวแปรนี้เป็นตัวแปรสำคัญกลุ่มนี้มองว่าครับมองเรื่องของ ชาติกำเนิดวงตระกูลพิจารณาว่าตำแหน่งทางสังคม ของคนเนี่ยมีความแตกต่างกันพฤติกรรมก็แตกต่างกันการใช้ชีวิตก็แตกต่างกันชาติกำเนิด ชาติกูลเพศตำแหน่ง พูดง่ายๆว่ามี ฐานะทางด้านเศรษฐกิจ ดีการศึกษาดี เป็นที่ยอมรับในสังคม หรือเป็นพรรคการเมืองที่มี เป็นที่รู้จักในสังคมขนาดใหญ่กลุ่มนี้มองว่า คนที่ได้รับการเลือกตั้งส่วนมากแล้วครับ ต้องมีการศึกษาดีครับการศึกษาดีคือยังไงครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทมีตำแหน่งทางสังคมหน้าที่การงานเป็นที่รู้จัก คนที่ไปลงคะแนนให้ ส่วนมากจะเทไปให้กับคนที่มีการศึกษาคนที่มีฐานะทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วเช่น กำลังจะยกตัวอย่างว่าพ่อแม่เขาทำหน้าที่การเมืองพ่อแม่เขามีเงินมีทองมีบารมี เป็นที่รู้จักในสังคมพี่เป็นผู้พิพากษาน้องเป็นอัยการหรือเป็นสสสวเคยดำรงตำแหน่งหรือมีบทบาททางสังคมมาก่อน หรือเป็นผู้มีอิทธิพลในท้องที่ กลุ่มนี้มองว่า คนที่ลงสมัคร และพี่น้องประชาชนออกไปเลือกตั้งเขามองเรื่องของฐานะทางการงานการเงินมีเงินหลายเพิ่นสิไปพัฒนาประเทศ เพิ่นมีการศึกษาหลาย เพิ่นจะนำความเจริญรุ่งเรืองเพิ่นไปเรียนต่างประเทศเรียนเมืองนอกมาเอาความรู้ความสามารถมาพัฒนา เมืองอุบล ประเทศไทย เพิ่นรวยอยู่แล้วเพิ่นบ่โกงบ่กินอ่ามันแมนอยู่บ่ล่ะครับอ่านี่คือประเด็นที่หนึ่ง ที่มีผลหรือ โน้มน้าว ในการลงคะแนนเสียงต่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะนี่คือประเด็นที่หนึ่งครับประเด็นที่สองกลุ่มที่มองเชิงจิตวิทยา จิตวิทยาคืออะไรครับนักวิชาการกลุ่มนี้เนี่ยครับผมบอกว่าคุณต้องเป็นคนที่ ร่วมองค์กรเดียวกันกับฉันทำยังไงฮะกลุ่มนี้มองว่าคนหนึ่งเป็นคนภูมิภาคเดียวกัน อ่าคนบ้านเดียวกัน
แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
นะเป็นไผ่พงศธรจะบอก <laughs> คือบอกว่าสถาบันเดียวกันอ่าผมจบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏผมจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมจบมหาวิทยาลัยต่างประเทศออกฟอร์ดอย่างนี้กลุ่มนี้บอกหนึ่งคุณต้องเป็นคนภูมิภาคเดียวกันผู้ผู้สมัครนั้น มีอุดมการณ์เดียวกันพรรคการเมืองเดียวกัน นับถือศาสนาเดียวกัน อ่า กลุ่มนี้มองว่า ตัวผู้สมัครน่ะมีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุดมการณ์คนที่จะไปเลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็จะมองเล็งเห็นถึงประเด็นนี้เป็นสำคัญครับในการลงคะแนนให้ พูดง่ายๆครับเรื่องของอุดมการณ์คือเรื่องของความเชื่อเหมือนพี่บอดี้สแลม
ยังมีความเชื่อกันอยู่บ้างไหม
<laughs> อาจจะไปแตะขอบฟ้าก็ได้นะครับผม นะอาจจะไปแตะขอบฟ้าก็ได้เพราะอะไรครับมองในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยหนึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันครับ คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนับถือศาสนาเดียวกันเพื่อนร่วมสถาบัน นโยบายที่กระตุ้น แรงจูงใจในการไปลงคะแนนเสียงการเลือกตั้งพฤติกรรมในการลงคะแนนเสียง อย่างนั้นครับ อยู่บ้านเดียวกันเป็นชุมชนเดียวกัน คนบ้านเฮา บ่เลือกคนบ้านเฮาสิไปเลือกคนบ้านอื่น มาเป็นสจมาเป็นสสมาเป็นสวมาเป็น กำนันมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาก็สิบ่พัฒนา เฉพาะบ้านตะของนั่นบ่ เขาสิไปเอาคนอื่นมาเป็นผู้นำได้จังได อยากได้คนผู้นำที่เป็นคนอีสาน อยากได้ผู้นำที่เป็นคนเหนือ เจ้า
ลำแต้แต้เจ้า
หรือสิไปหลังใต้
อืม อร่อย
นะครับผมหรือว่าอยากได้ผู้นำที่เป็นคนภาคเป็นคนภาคกลาง
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
อ่าแบบนี้ครับ ฉะนั้นแล้วครับเรื่องของอุดมการณ์ถ้าคนมองเรื่องของจิตวิทยาก็จะมองเรื่องนี้เป็นสำคัญนั่นเองในการลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้สมัครหรือว่าที่ผู้นำประเทศต่อมาครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่มองเรื่องของทางด้านเศรษฐศาสตร์ กลุ่มที่ศึกษาถึงการสำนึกในเหตุและผล ผมกำลังจะบอกว่า กลุ่มนี้เนี่ยครับ กลุ่มนี้นะครับ ดูนโยบายเป็นหลัก กลุ่มนี้ดูนโยบายเป็นหลักครับ ดูพรรคการเมืองเป็นหลักครับ ดูตัวผู้สมัครเป็นหลักครับ ทำไมครับ ดูเหตุดูผล อ่าดูเหตุดูผลยังไงครับ นโยบายเนี่ยสามารถที่จะนำไปพัฒนาประเทศได้หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะหรือไม่ในการแถลงนโยบายเพื่อพัฒนาประเทศนี่ครับผู้นำคนนี้มีวิสัยทัศน์หรือไม่ การที่เขาจะจดปากกาครับเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์ดี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นเบอร์ดี้ก็หนึ่งเดียวในใจคุณ
เบอร์ดี้เข้ม
อ่า สิ่งสำคัญครับดูตัวผู้สมัครเป็นหลักว่ามีศักยภาพมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ หรือไม่ส่วนประสิทธิผลคุณต้องไปทำงานมันจะก่อให้เกิดผล นะครับถ้าไม่ดีเขาก็เปลี่ยนในยุคถัดไป อย่าลืมนะครับการเลือกตั้งแต่ละครั้งนะครับสี่ปีมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งถ้าไม่มีการยุบสภา หรือตัวผู้สมัครไม่กระทำความผิด ถูกงดสิทธิทางการเมืองต่างๆฉะนั้นแล้วเรื่องของเหตุผลครับหนึ่งละครับสองตัวพรรค ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะเป็น ตั้งรัฐบาลนำประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนถาวร นโยบายเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนหรือไม่และสามารถทำได้จริงหรือไม่เขาจะคำนึงเรื่องนี้ครับเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของการมีหลักการเหตุผล พูดง่ายๆครับ คนที่ไปลงเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิด มีความสามารถ พูดถึงความเป็นไปได้หลักการและเหตุผล พูดถึงนโยบายพูดถึงตัวพรรค พูดถึงคุณสมบัติ พูดถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะนำนโยบายเหล่านี้ไปพัฒนาประเทศได้อย่างที่เขาได้หาเสียงไว้หรือไม่ เราประชาชนครับมีหน้าที่ทำการครับ ตรวจสอบทวงดุล ประชาชนมีสิทธิ์นะครับอย่าลืมครับพรบข้อมูลข่าวสารเราสามารถตรวจสอบได้ เราสามารถตรวจสอบผู้สมัครได้เราสามารถร้องเรียนได้เราสามารถที่จะดูว่าการเลือกตั้งนั้นมีความสุจริตเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เสรีหรือไม่ถูกครอบงำหรือไม่ ฉะนั้นทุกท่านทุกคนครับ ในการลงคะแนนเสียงแต่ละครั้ง ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งพฤติกรรมในการเลือกตั้งของแต่ละกลุ่มมุมมองมีความแตกต่างกัน แต่เราไม่แตกแยกนะครับ ผมยังใช้คำนี้ว่าแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างในการตั้งรัฐบาลฉะนั้นแล้วครับเมื่อมีรัฐบาลที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องประชาชน นะครับใครก็ตามแต่คุณควรนะครับผม ทำนโยบายที่คุณได้หาเสียงไว้ให้เป็นจริงเถอะครับเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ และก็ เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ฉะนั้นแล้วพฤติกรรมการเลือกตั้งของแต่ละกลุ่มมุมมองจึงมีความแตกต่างกันไม่มีสูตรตายตัวขอบคุณครับ